ครับสวัสดีครับทุกท่านครับขออนุญาตที่จะ พูดคุยในประเด็นของที่เป็น สิ่งจำเป็นสำหรับผู้ประกอบการ ที่หลายๆท่านก็ทราบบ้างแล้วนะครับแล้วก็แต่เข้าใจว่าหลายๆท่านนะครับในหลาย sector ของธุรกิจเนี่ย อาจจะยังไม่เข้าใจว่าการจัดการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ. 2562เนี่ยนะครับ มันจะเป็นแค่ไหนนะครับวันนี้ก็เลยจะมี หลักสูตรนะครับ ชื่อว่าการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ. 2562สำหรับกลุ่มธุรกิจหอพักอพาร์ตเมนต์ นะครับ ในเนื้อหาที่จะ นำเรียนทุกท่านวันนี้ก็จะใช้ชื่อย่อในหลายบางกรณีเพื่อความเข้าใจแล้วก็สื่อสารให้ตรงกันนะครับ การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลตามพรบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาใช้คำว่า PDPA นะครับ Personal Data Protection Act นะครับ ก็ในเนื้อหาที่จะ พูดต่อไปนี้ก็จะใช้ชื่อย่ออยู่บ่อยๆ ครั้งเรียกว่า PDPA นะครับเพื่อให้คุ้นชินกันนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตที่จะไล่เรียงให้ฟังว่า ความเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับทุก sector ธุรกิจไม่ว่าในนามบุคคลนะครับหรือนิติบุคคลประเภทไหนก็แต่เนี่ยนะครับ กฎหมายนะครับ ว่าด้วยพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ. 2562เนี่ยบังคับใช้นะครับ กับธุรกิจทุกประเภทนะครับรวมถึงหน่วยงานภาครัฐด้วยนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ผมยกนะครับกลุ่มธุรกิจหอพักอพาร์ตเมนต์มาให้ท่านได้ เรียนรู้กันเนี่ยด้วยเหตุผลว่า ถ้าเราผ่านวัยเรียนมานะครับถ้าใครไม่ได้อยู่ บ้านพักบ้านญาตินะครับต้องจำเป็นต้องไปอยู่หอพักตั้งแต่สมัยเรียนม.ต้นม.ปลายนะครับจนเข้ามหาลัยนะครับอันนี้ท่านอยู่คุ้นชินนะครับใช้เวลาช่วง ค่อนข้างจะนานนะครับในการพักอยู่ในธุรกิจประเภทนี้นะครับแล้วก็ บางอาคารบางตึกนะครับก็ใช้ชื่อต่างๆกันไปนะครับเช่นอพาร์ตเมนต์นะครับหรือแมนชั่นอะไรต่างๆพวกนี้อันนี้ในความเป็นจริงแล้วเป็นธุรกิจประเภทเดียวกันไหมนะครับแต่ที่แน่นะครับธุรกิจนี้ เราคุ้นชินกันนะครับแล้วก็มีอยู่ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะเอานำธุรกิจนี้แหละมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่ามันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับก่อนอื่นจะขออนุญาตที่จะ แนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับ ผมอาจารย์ลักติยงโทกครับ จริงๆแล้วก็เป็นผู้บริหารของบริษัท Big Executive บริษัท Executive 14 Thailand บริษัท Team X Management และขณะเดียวกันก็เป็น owner นะครับของกิจการประเภท Apartment หอพักเหมือนกันโดยใช้ชื่อว่าพรหมงามแมนชั่นนะครับแล้วขณะเดียวกันก็เป็นที่ปรึกษาวางระบบวิทยากรบรรยายพิเศษ และก็ผู้เชี่ยวชาญการจัดการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือเรียกว่า PDPA นะครับแล้วก็ที่ปรึกษาทางธุรกิจวิทยากรบรรยายให้กับองค์กรทั้งภาครัฐ และภาคเอกชนตลอดจนสถานศึกษาและก็มหาลัยต่างๆที่ผ่านมานะครับในขณะเดียวกันก็ทำงานองค์กรจิตอาสานะครับที่เกี่ยวข้อง SME คือผู้ประกอบการทั่วไปเนี่ยนะครับ ในนามของตัว องค์กรชื่อสมาพันธ์ SME ไทยในตำแหน่งรองประธานสมาพันธ์ SME ไทยแล้วก็ประธานสมาพันธ์ไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ การศึกษาจบ ระดับปริญญาโทครับปริญญาบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ทางด้าน Certificate PDPA ก็หลายตัวครับก็ขออนุญาตนำเรียนคร่าวๆตามนี้นะครับ เนื้อหาที่จะ เรียนกันวันนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยบทที่1ครับ Business Model and Situation หอพัก Apartment นะครับบทที่2ว่าด้วยความจำเป็นของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสำหรับธุรกิจหอพัก Apartment นะครับแล้วก็ เรื่องที่3นะครับเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องสาระสำคัญตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลต่อกลุ่มธุรกิจหอพัก Apartment บทนี้จะเป็นค่อนข้างจะบทใหญ่นะครับเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะ พยายามที่จะ ใช้เวลาให้คุ้มค่าเพื่อจะให้ท่านได้เข้าใจว่าพรบนี้มันมีส่วนสำคัญอะไรบ้างนะครับแล้วก็บทที่4ก็จะพูดถึงเรื่องแนวทางปฏิบัติ นะครับต่อลูกค้าตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลต่อกลุ่มธุรกิจหอพัก Apartment นะครับแล้วก็สุดท้ายเราจะพูดถึง checklist นะครับแนวปฏิบัติของกลุ่มธุรกิจหอพัก Apartment ตามกรอบพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ. 2562 ครับก็อันนี้เป็นเนื้อหาที่จะนำเรียนวันนี้นะครับโดยใช้เวลา เท่าที่มีที่จะให้ท่านได้รู้จักนะครับแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ วัตถุประสงค์ของการเรียนรู้นะครับ เรื่องหลักเลยก็คือเรื่องที่1ครับเพื่อสร้างความตระหนักรู้ และก็ความเข้าใจถึงความจำเป็นของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสำหรับธุรกิจหอพัก Apartment ครับ เรื่องที่2ครับเพื่อทราบสาระสำคัญตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับพ.ศ. 2562 ที่มีผลต่อกลุ่มธุรกิจหอพัก Apartment นะครับแล้วก็เรื่องที่3เป็นเรื่องที่เพื่อให้ทุกท่านทราบแนวทางปฏิบัติต่อลูกค้าตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ. 2562 ต่อกลุ่มธุรกิจหอพัก Apartment สังเกตดูว่าผมพยายามจะ ยกตัวอย่างหรือนำเรียนกิจกรรม เฉพาะนะครับบางส่วนที่เห็นว่าเป็นสาระสำคัญแล้วก็ในส่วนที่จะ มีผลต่อนะครับข้อมูลของบุคคลที่อาจจะนะครับรั่วไหลนะครับหรือ นะครับเกิดการใช้ข้อมูลผิดประเภทต่างๆเนี่ยนะครับในส่วนของที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล นะครับในด้านของลูกค้านะครับซึ่ง ข้อมูล ที่ อยู่ในกลุ่มธุรกิจหอพัก Apartment ค่อนข้างจะไหลเวียนเยอะนะครับก็ นำเรียน คร่าวๆประมาณนี้นะครับ